ตามรอยพญานาค EP ที่ 2 นี้ ผมจะพาทุกท่านมาวัดแห่งหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นวัดที่เป็นเมืองพญานาคโดยตรงนั่นก็คือวัดมณีวงศ์ สถานที่ที่มีรูปปั้นพญานาคที่สวยงาม เมื่อเข้าไปทางด้านใน เราก็จะพบศิลปะ การปั้น และเอกลักษณ์ ของพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับพญานาค ก่อนอื่นจะเข้าไป ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ก็ต้องมีการลงชื่อกันหน่อยละ ซึ่งถ้าใครมาที่นี่เมื่อลงชื่อแล้วก็จะตรวจวัดอุณหภูมิ ตามมาตรการโควิด -19 เมื่อเข้าไปด้านในเราก็จะเห็นภาพการปั้นพญานาค เรียงรายพร้อมกับศิลปะหรือพุทธศิลป์ ที่รายล้อม และเชื่อมโยงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่างแยกไม่ออก ด้านในถ้ำนาคา ก็จะปรากฏ พุทธศาสนิกชน ทำการ บูชา กราบไหว้ และมีมุมต่างๆมากมาย เมื่อผมเองผมเข้ามา ด่านแรกที่ผมจะต้องผ่านก็คือการ ทำบุญ และไหว้สักการะ องค์พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช ซึ่งความจริงนั้นเราจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามแต่เมื่อเราเข้ามาในสถานที่ ที่มีพวกควบคุมหรือบุคคลดูแลอยู่ เราก็ต้องขออนุญาตเป็นธรรมดาไม่จำเป็นว่าจะต้องเชื่อ หรือไม่เชื่อ เมื่อผมทำการไหว้ก็มีการถวายน้ำแดง และน้ำเปล่า และเมื่อเข้าไปถึง ดินแดนถ้ำพญานาค ก็พบพญานาคเรียงรายหลายตน ล้อม พระพุทธรูปทำให้เราเห็นได้เลยว่า พญานาคนั้นยังคงปกป้องพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ ด้านในก็มีสมบัติและเพชรนิลจินดา ที่พญานาค ได้เก็บสะสม ซ่อนไว้ซึ่งได้มาจากเรืออับปาง หรือ จากชาวบ้านที่ขนสมบัติจากเรือแล้วเรือล่ม พญานาคก็นำมาเก็บไว้ณที่เมืองบาดาลเต็มไปด้วยเพชรนิลจินดา เครื่องทองผ้าไหมชั้นดี ทำให้เรารู้ได้เลยว่าเมืองพญานาค เป็นเมืองที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติสลึงคา มากมายทั้งแก้วเพชรนิลจินดาแหวนเงินทอง ล้วนมีอยู่ที่ถ้ำพญานาค ดังนิมิตวิจิตรฝันเลยก็ว่าได้